คุณอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหน คุณจะเป็นคนแบบนั้น โดยอัตโนมัติเลยครับ เรื่องนี้จริงครับ เมื่อก่อนนะผมเคยเป็นคนขี้เกียจ เมื่อก่อนผมเคยเป็นคนคิดลบไม่บวกเลย แต่พอวันหนึ่งได้ไปเข้าสังคม ได้ไปเข้างานต่างๆ ที่เป็นงานสัมมนาเนี่ย แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราไปนั่งฟังคนนี้พูด คนนั้นพูดเออเฮ้ยมันจริงว่ะ มันกลายเป็นว่ารอบๆตัวเรามันมีแต่คนบอกว่าเออมันทำได้มันเป็นไปได้ สุดท้ายมันก็เป็นไปได้จริงๆครับ มันจะกระตุ้นให้เราต้องทำได้โดยอัตโนมัติ เหมือนอารมณ์เหมือนคุณไปทำงานกลุ่มกับเพื่อนอะแล้วในกลุ่มคุณมีแต่คนเก่งอะสุดท้ายคุณก็ต้อง active ตัวเองให้เก่งทัดเทียมกับคนในกลุ่มอะนึกภาพไหมครับ คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นมันจึงมีกฎข้อหนึ่งที่เขาเรียกกันว่ากฎค่าเฉลี่ย เคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณอยากรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไง ให้ไปดูว่าเพื่อนสนิทหรือคนรู้จักคุณ5คนเนี่ย เป็นยังไง แล้วก็เอาผลลัพธ์ของคน5คนนี้มาบวกกันจะกลายเป็นผลลัพธ์ของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือดึงตัวเองออกจากสังคมที่ไม่ดีก่อน2ครับถ้าดึงไม่ได้สิ่งที่ต้องฝึกอีกอย่างหนึ่งคือ พัฒนา mindset ให้เป็นคนแข็งแรงก่อนครับ คือพูดง่ายๆว่าให้ mindset มีความแข็งแรงก่อน
บ้างคะวันนี้
คือถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่มี mindset แข็งแรงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้างานสัมมนาอะไรเลยก็ได้นะครับ คุณจะบวกโดยอัตโนมัติเลย อันนี้คือคนที่มี mindset ที่แข็งแรง การจะเป็นคนที่มี mindset ที่แข็งแรงได้ต้องทำยังไงรู้ไหมครับ อาจจะต้องฟังบ่อยๆ ฟังบ่อยๆนะครับถ้าเราฟังบ่อยๆ เช่นอาจจะเปิด YouTube นั่งฟังคนสำเร็จพูดนู่นนี่นั่น ฟังมันทุกวันครับ อ่านหนังสือที่มันบวกๆทุกวัน แล้วก็ลองคิดซิว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เราเป็นคนคิดบวก เราควรจะพ่นอะไรออกไปที่มันเป็นเรื่องบวก มันก็จะฝึกให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มี mindset ที่แข็งแรงได้ เวลาเจอเชื้อลบๆอะครับ คุณจะไม่ค่อยสะทกสะท้านเท่าไหร่อันเนี้ยฝึกได้นะครับ